นี้เราจะมาแก้ไขปริศนากัน ประตูเหล็กเปิดไม่ได้อะประตูเหล็กเปิดไม่ได้ ใช้อันนี้โยกคันโยก มันคือสวิตช์นะทุกคน เข้าได้แล้ว ปิดได้ด้วย น้ำเอายานอวกาศ ใส่น้ำมันก็ได้แล้ว แสงเลเซอร์ ปึ๊บ กดปุ๊บ กดปุ๊บ มีแสงเลเซอร์ อันตรายนิดหน่อย แต่ก็เจ็บอยู่ ฟึบ บล็อกนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง มีแสงเลย มันแสดงว่ามันตรวจสอบ มา อันนี้ทำยังไงดี มันคือเครื่องอะไรเพียงเราแค่เอาสวิตช์มา โอ๊ย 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 เจ็บ มา อันนี้คืออะไร ดูนี่ ขึ้นมา กด วิว แรง อันนี้ทำยังไง มีเหล็กอยู่ข้างล่าง เอาเหล็กมาอย่างนี้ ปึ๊บ อ่ะ อย่างนี้ ปึ๊บ เชื่อมต่อมาตรงนี้ กดรางรถไฟ แล้วเราก็จะลิงบนรางรถไฟได้แล้ว ติ้ง มือหุ่นยนต์ทำยังไงถึงขยับได้ เปิดสวิตช์มาแค่นี้ก็ได้แล้ว นี่มันคิดอะไรเนี่ย โอ้